สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ 2 มีนาคมนะครับ วันนี้ก็จะพามาวิเคราะห์ต้นทุนนะครับนี่วิเคราะห์ต้นทุนในการทำซุ้มประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ ว่า ค่าของค่าแรงนะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันโดยประมาณเนี่ยงบประมาณเนี่ยต้องมีกี่บาทนะครับ เอาละงั้นมาดูกันก่อนนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มาอยู่บนพื้นเนาะแต่จริงๆแล้วที่ใต้พื้นเนี่ยนะครับ เป็นงานเขาเรียกว่าฐานรากเนี่ยมีอีกนะ มีอะไรบ้าง มีเสาเข็มเนี่ยนะครับ มีเสาเข็ม1 2เพื่อรับน้ำหนักส่วนนี้นะข้างล่างก็มีคานอีกนะ ข้างล่างก็มีคานอีกนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีเสาเข็มนะ มีเสาเข็มนะ แล้วข้างนู้นก็มีเสาเข็ม มีเสาเข็มนะครับแล้วก็มีคานนะ คานวิ่งตรงนี้อีกนะ คานข้างล่างเนี่ยประมาณ10 เมตรนะ10 เมตร แล้วบวกตรงนี้อีก ประมาณ4 เมตรนะครับ5 เมตรนั่นแหละนะก็รวมทั้งสิ้นคานมี 15 เมตรนะครับ เอาละเดี๋ยวจะพามาวิเคราะห์ต้นทุนเนาะ วิเคราะห์ต้นทุนว่าในการสร้างเนี่ยนะครับ สร้างเนี่ยกี่บาทนะ มันร้อนนะเมื่อกี้ขอกลับมาฝั่งนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนที่กั้นนะระหว่างข้างนอกข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นผนังเนาะ ผนังกั้นนะ ก็คือว่าเป็นเหมือนในรูปนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าในนี้มองจากฝั่งนู้นนะก็จะเป็นอย่างนี้เอาละเดี๋ยวผมไปยืนฝั่งนู้นแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ต้นทุนนะครับมันจะประมาณสักกี่บาทเนาะจะได้แบบว่า ไปคุยกับช่างได้นะก็กะได้ว่ามีเงินประมาณเท่านี้เนี่ย น่าจะสร้างได้นะเอาละเดี๋ยวเราว่าไปทีละช็อตเลยนะครับ อ่ะดูงานใต้ดินก่อนนะครับไอ้ทุกเสาที่เห็นเนี่ยนะครับ รวมถึงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย ตรงนี้นะเป็นเสานะข้างล่างนะเป็นเสาเข็มนะครับ ส่วนตรงนี้ที่หายไปนี่คือไม่มีแต่ว่าข้างล่างนะมีเสาเข็มเหมือนกันนะ มีทั้งหมด 6 ต้นนะ โดยถ้าไปเสาเข็มเนี่ยเป็นเข็มไอเนาะเข็มไอขนาดประมาณไม่ใช่ประมาณหรอก18เนาะ เนี่ยต้นละนะครับ1,250 ถึง 1,500นะครับ อันนี้ผมก็ตีไปต้นละ 1,500เพราะว่าถ้าซื้อน้อยมันก็จะแพงเนาะ1,500ไปแล้วนะก็คูณกันเข้าไป แต่ว่ามันต้องมีค่าตอกนะค่ากดเสาเข็มทีนี้ถ้าให้เขามากดแค่นี้ เขาไม่มาหรอกนะเขาต้องจ้างทั้งวันนะเป็น 4,500 บาท แต่ว่าอันนี้ผมจะเฉลี่ยให้เพราะว่าเรากดไปหลายต้นนะก็เฉลี่ยว่ากดต้นละประมาณ250นะครับดังนั้นเนี่ยไอเสาเข็มกับการที่รวมมันไปอยู่ใต้ดินเนี่ยก็ตกประมาณต้นละ 1,000 1,640 บาทเนาะ1,640 บาทนะคูณกันไป 4 ต้นก็ประมาณ 6,540 บาทนะเฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะหรอกก็คือรวมทั้งค่ากดด้วยแหละเนาะ ประมาณต่อต้นนะครับเนี่ย6,540 บาทนะครับอ่ะคราวนี้มาดู ส่วนที่เป็นข้างบนนะส่วนที่เป็นข้างบนเนี่ยนะครับก็ตกเฉลี่ยแล้วนะครับผมตีให้ไป 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทเฉพาะค่าของนะ มันจะมีค่าคอนกรีตค่าเหล็กค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะค่าของนะ ประมาณมีทั้งหมด15 เมตรนะก็ตีไปซะ 33,000 เนาะเฉพาะค่าของนะ 33,000 เอาละแล้วนอกนั้นก็เป็น อิฐที่ก่อเนี่ยนะครับอิฐที่ก่อ ถ้าเป็นอิฐบล็อกไม่ใช่อิฐมวลเบาแบบนี้นะ2ชั้นนะ double นะ2ชั้น ก็คือก้อนละ 7.5 เซนเนาะก็หนาก็เป็นประมาณ15 เซนเนาะ2ชั้นอย่างแผงเนี่ยแผงเดียวเฉพาะค่าอิฐเนี่ยประมาณ 3,300 บาทเนาะ เนี่ยเฉพาะค่าอิฐนะเนี่ย 3,300 บาทอันนั้นมีประมาณ3แผงนะก็ประมาณ 9,900 บาทเฉพาะค่าอิฐเนาะยังไม่รวมค่าก่อ เอาละรวมเสร็จสับปุ๊บก็จะมีค่าทำโครงสร้างนะ ผมตีเป็นตารางเมตรให้แล้วกันนะ เสร็จสับเนี่ยประมาณ 34,000 บาทนะรวมค่าก่อด้วยนะฉาบด้วยอีก 11,000 บาทนะครับดังนั้นโดยรวมๆเนี่ยดูตามนี้แล้วกันมี 124,710 บาทเนาะเนี่ย จนเสร็จเลยนะ ไม่รวมทาสีนะยังไม่ได้คิดค่าสีครับ ก็เฉพาะ เดี๋ยวเฉพาะที่เห็นเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นี่เฉพาะที่เห็นตามนี้เลยมันจะมืดๆสว่างนิดนึงแล้วกัน นี่นะครับไล่มานี่ เขียนไว้ตรงนี้นะก็อาจจะดูแล้วงงๆนิดนึงนะครับก็เสร็จสับเนี่ยมารวมมาแล้วนะครับโดยประมาณ 124,710 บาท อันนี้เป็นประมาณนะเพราะไม่มีเวลาที่จะมานั่ง คำนวณรายละเอียดนะถ้าจะให้คำนวณก็ได้มันก็ใช้เวลาเยอะนะก็เลยใช้ประมาณเป็นเมตรแล้วก็ดูจาก ค่าของที่สั่งมานะตามจริง นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า <laughs> อาจจะอยู่บวกอีกสัก 20,000นะ10,000 20,000นะ ก็น่าจะเป็น 140,000นะประมาณ 140,000ทั้งหมดนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดนี้เลย ออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะเฉพาะตัวที่ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่รวมกระเบื้องนะ กระเบื้องที่จะปูยังไม่รวมและไม่รวมค่าปูด้วย แล้วเฉพาะงาน โครงสร้างที่เห็นนี่อย่างเดียวนะ แล้วก็งานยังไม่รวมสีนะครับ ก็ประมาณ 140,000นะครับที่เห็นนี่นะฮะเอาดูอีกที มันจะเป็นแบบไหนเนาะเนี่ยแบบเนี้ย ที่มันแพงก็แพงตรงนี้ด้วยนะแล้วก็โครงสร้างต่างๆเนี่ยก็ทำค่อนข้างใหญ่เนาะค่อนข้างใหญ่ให้มั่นคงแข็งแรงนะถ้าเกิดเป็นแบบว่า เอาแบบ หลังคาเป็นแบบเมทัลชีตหรือหลังคา ธรรมดาเป็นโครงเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแน่นหนามากนักนะคานไม่ต้องใหญ่นะครับหรือมีคานเท่าที่จำเป็นหรือไม่มีคานเลยข้างใต้เนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับ เอาละถ้างั้นในคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวถ้าท่านใดมี คำถามถ้ามีคอมเมนต์ก็ ใส่ มาได้นะครับทีนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะกั้นเลยนะครับก็คือกั้นละ ฝั่งนี้เป็นกั้นภายในภายนอก นี่จะเข้าจากตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นรั้วที่เป็นรั้วเลื่อนนะ รั้วเลื่อนนี่ครับไอ้ดำๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยรั้วดำๆที่เป็นเหล็กเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็ปิดเลย ค่อนข้างสูงนะจะไม่เห็นเลยนี่ก็ปิดเป็นผนังทึบเหมือนกันเนาะ ก็จะมองไม่เห็น นั้นภายในเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้ ภายในก็จะอยู่ในนี้นะครับจะมีรั้วตรงนี้เนาะ จอดรถได้3คันนะส่วนนั้นก็เป็นภายนอกนะครับ ภายนอกก็คือ ตรงนี้จะเป็นแผงที่กั้นระหว่างภายในภายนอกนะครับ งั้นก็เดี๋ยว ติดตามดูคลิปถัดไปนะครับ ว่า เป็นเท่าไหร่เสร็จสรรพทั้งหมดนะจนกระทั่งปูกระเบื้องแล้วเสร็จออกมาสวยงามไหมนะครับ แบบนี้ก็ยังสงสัยในใจตัวเองกันว่า มันมีทางเลือกน้อยนะอันนี้ก็ต้องเท่ากันมาเนาะแต่ถ้ามันไม่เท่าก็ drop ลงมานิดนึงก็จะสวยนะแต่ว่ามันก็ drop ไม่ได้อีกนะเพราะว่ามันต้องเท่ากันเนี่ยแหละนะ มันต้องเท่ากันแนวเดียวกันเนี่ย2 เมตร 50นะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะเพราะว่า2 เมตร 50เนี่ยนับจากตรงนี้ ก็คือประมาณ2 เมตร 80นะ เนี่ย2 เมตร 80 เซน เกือบ3 เมตรแหละแล้วถึงตรงนี้ก็3 เมตรกว่านิดๆนะ3 เมตร 20 เซนนะครับก็ถือว่าสูงเลยทีเดียว เอาละนั้นก็เดี๋ยว พาไปดูตรงนู้นนิดนึงนะครับว่าเวลามองจากฝั่งนู้นเป็นยังไง ภายในเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องนี่นะครับเดินเข้ามาแต่ว่าตรงนี้ไม่มีประตูนะ ตรงนี้ไม่มีประตูแต่เราจะประตูจะอยู่ตรงนู้น ประตูจะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับเนี่ยเป็นประตูอยู่ช่องนี้เข้ามานะครับ ผนังนี้ก็เป็นผนังทึบดังนั้นเนี่ยก็คือฝั่งนี้ปิดหมด จะเปิดออกไปตั้งแต่ตรงนู้น ครับ อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนก่อนจบก็ให้ดูรั้วนะรั้วถ้ามองจากข้างในนะออกไปข้างนอก นะครับสมมติยืนอยู่จุดนี้นะครับก็จะเห็นแบบว่าเห็นข้างนอกบ้างไม่เห็นบ้างนะ นี่นะครับตรงนี้ก็เดินออกไปข้างนอกนะครับหรือเดินลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะเดินลงไปตรงนี้ถ้าจะขับรถออกไปนะ นี่ก็มีบันไดให้หนึ่งขั้นนะครับเดินออกไปตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นประตูเลื่อนนะครับ อ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ